นอกสหอีกหนึ่งใบ มีรางวัลแรนดอมเงินคืนค่าสมัครให้เองนะนะโอ้โหเยอะ
สำหรับแพ็กเกจ
เอาหกหกชักห้า
เพิ่มเงินเพิ่มก็คือที่หนึ่ง หนึ่งพัน
เอาหกหกชักห้าแบกเจ็ดสองชักเก้าครับผมสนามนี้ช่างต้อมเพชรบุรีครับ
ในการแรนดอมบวกให้อีก
เดี๋ยวดูว่าจะทำได้หรือเปล่าครับ
แล้วก็มีแรนดอมเป็น
หกสิบฟุตหนึ่งหกห้าครับสองร้อยหนึ่งเมตร เจ็ดสามครับที่หนึ่งครับผม
เดี๋ยว
ที่หนึ่งครับเจ็ดสามครับ
ในรุ่นที่เก้า
ช่างต้อมวัดศิลป์เพชรบุรีครับเอาหกชักห้าแบกเจ็ดสองชักเก้าครับ
เก้าศูนย์ ที่หนึ่งนะครับ
สุดยอดครับ
สามเก้าศูนย์เจ็ด
หลักเดิมครับเอาหกชักห้าแบกครับ
การ
เวลาลงแล้วครับ โอ้เหลือเจ็ดสาม
เจ็ดสามครับผมเกียร์สี่ไม่เข้าครับเกียร์สี่ไม่เข้า
ต้อง เข้าไปรับรางวัลเลยครับผู้ใดผมรับยังเลยเก้หักร้อย
วิ่งสามเกียร์ครับผม เข้าที่หนึ่งครับหกหกชักห้า โอ้มือสั่นเลยครับแขนสั่นเลยครับ
ใช่
ขอบคุณ สูบช่างด้วยนะครับใช้สูบลมกับสูบมือครับ
รุ่นที่